มดดำเผยนิสัยแท้จริง อดีตผู้จัดการแน็กชาลี หลัง4พี่สาวพระเอกดังโดนถล่มดราม่าบ้านปอดเจ็ตยังเดือดไม่หยุด หลังจากที่มีชาวเน็ตมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก กับปมระหว่างแน็กชาลีและ4พี่สาวของแน็กที่แยกมาทำช่องเอง ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่4ป้าโดนถล่มจนต้องออกมาพูดนั้น เพราะการที่ปูอดีตผู้จัดการของแน็กชาลีได้ออกจากการทำงานกับแน็กมาทำงานกับ4ป้าแทน เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านมดดำได้พูดในรายการแชร์เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าปูอดีตผู้จัดการของแน็กชาลีเป็นคนที่เก่งเรื่องออนไลน์ หากอยากทำออนไลน์ต้องคุยกับปู ตอนที่ปูจบกับแน็กก็ไม่รู้ว่าจบดีไหม แต่แน่นอนว่าปูได้มาทำให้สีป้า ซึ่งวันนี้คอนเทนต์ใครคอนเทนต์มันอยู่แล้ว อย่างรายการมดดำ เด็กอายุ 20 กว่าก็ไม่มาดูแล้ว มีแต่คนอายุ 30-40 กว่ามาดูในขณะที่พี่ตึงพี่ชายของแน็กก็เป็นคนโพสต์ว่าตนรู้จักกับปูมาเกิน 10 ปี เพราะว่าปูทำงานเป็น AR ปูเป็นมืออาชีพ มีตัวตน และถ้าไม่ดีจริงคงไม่อยู่วงการนี้มาได้นาน ส่วนอีกฝั่งก็คือแน็กชาลี ตนก็รู้จักเกิน 30 ปี แต่ไม่ขอเอ่ยว่ารู้จักกันยังไง การที่เพจคิงไปพูดจาใส่ร้ายปูต่างๆนานา ปูสามารถฟ้องหมิ่นประมาทได้เพราะว่าปูมีตัวตนตรวจสอบได้ แล้วคุณเป็นใคร ส่วนตัวตนมองว่าศิลปินดาราการรักษาภาพลักษณ์นั้นสำคัญมาก แต่การที่ศิลปินบางคนมีพฤติกรรมดีและมีแฟนดอมในทางที่ผิดอันนี้ก็ไม่โอเค และถ้ามีคนไหนไปปล่อยข่าวหรือให้ข้อมูลกับเพจคิง คิดดีแล้วหรือระวังของจะย้อนเข้าตัว อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ปูอดีตผู้จัดการของแน็กก็ได้เคยออกมาพูดในกรณีที่ออกมาจากแน็กชาลีและมาทำงานกับสี่ป้าว่าที่ตนออกมาเพราะอยากจะมาช่วยเหลือน้องๆมา support น้องๆป้าๆที่น่ารักกับเราเสมอ เรารู้จักกันมานาน อีกอย่างคือพี่ปูรักแน็กกามินและสี่ป้ามากๆตนรู้สึกว่าเรามีความรักและมีความรู้สึกดีๆตรงนั้นมันก็อยู่ในใจเสมอเรายังรักและหวังดีกับทุกๆคนจริงๆไม่ว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนอยากให้เข้าใจด้วย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ